สวัสดีเจ้า สวัสดีค่ะ ก็ไม่ต้องตกใจนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ที่ว่าเห็นวิวว่าทำไมวิวใส่ชุดนี้มานะ อันนี้ไม่ใช่ชุดคือวิวมาจะอาบน้ำแล้วก็ไปทำงานพอดีนะคะ แต่ว่าพอดีเห็นน้องๆหลายๆคนคือถามมาเนาะ วิวก็เลยจะมารีวิวให้ดู คือวิวรีวิวไปแล้วนะคะสำหรับสบู่ที่สบู่มีนาดาเรดี้โซฟนะคะ ที่วิวบอกไปเนาะ วิวก็รีวิวไปแล้ว แต่วันนี้ก็จะมาให้ดูอีกทีนึงนะคะ ว่าสรรพคุณของมันมีอะไรบ้างนะคะ ก็คือ1นะคะ ช่วยในเรื่องของพวกผดผื่น แล้วก็แผลแมลงกัดต่อยนะ แล้วก็เป็นสิวข้างหลังหลายคนนะที่แบบไปรับน้องมาผิวดำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ใช้ได้นะคะ ก็คือมันก็จะทำให้ปรับสภาพผิวของเรานะคะขาวแล้วก็เนียนใสขึ้นค่ะ อีกอย่างนะคะคือสบู่มันจะหอมมากๆเลยนะคะ เพราะว่าอะไรวิวใช้ครั้งแรกวิวบอกเลยประทับใจมากๆค่ะ เพราะว่ามันหอมมากจริงๆนะคะ แบบวิวรู้สึกอุ้ยชอบอะแล้วก็แบบใช้ปุ๊บผิวมันขาวขึ้นจริงๆอะค่ะ ไม่ใช่แค่วิวคนเดียวเพื่อนวิวก็ให้มันลองใช้ดูมันก็ว่าเฮ้ยวิวแบบมันขาวขึ้นแต่ชอบมากเลยอะแบบมันขายตีไหนหรอ กูอยากไปซื้อมึงขายก็แล้วขายให้กูจิมก็เลยบอกว่าบ่ได้ขายแหละก็คือซื้อก็เลยแบบก็เลยแนะนำนะคะ ที่อยู่ไปให้เพื่อนไปนะคะ ว่าให้มันไปซื้อตามนี้เลยนะ แล้วก็ จะบอกว่าแพ็กเกจของกล่องสบู่นะคะ น้องๆหลายคนบอกว่าพี่วิวคะหนูหาไม่เจอมันเป็นยังไง นี่นะจะให้ดูแพ็กเกจของมันนะคะ จะเขียนติดว่าสบู่มีนาราเลดี้โซฟนะคะ แล้วก็เป็นสีเขียว กล่องเป็นสีเขียวนะคะ ส่วนแพ็กเกจด้านในนะก็จะเป็นอย่างนี้ นี่ค่ะ เลิศมากๆ จะบอกว่าโคตรหอมเลยนะคะ ก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ ก็ไปหาซื้อกันใช้ได้แล้วนะคะสำหรับวันนี้เวลาใกล้หมดแล้ว เพราะว่าวิวต้องไปทำงานรีบมากๆเลย แต่ว่าก็อยากจะให้คือน้องๆถามกันเข้ามาเนาะ ก็ไม่อยากจะอุบไปใช้คนเดียว ไม่อยากจะแบบ ก็อยากจะแนะนำให้นะว่ามันดีจริงๆนะ ก็ไปหาใช้กันได้แล้วนะคะ วิวไม่ได้ขายนะคะ เดี๋ยวสำหรับเว็บไซต์ที่จะไปติดต่อซื้อ เดี๋ยววิวจะทิ้งไว้ข้างล่างตรงนี้เลยนะ ก็ไปหาซื้อมาใช้กันนะคะ จะได้ขาวเหมือนกันเนาะ โอเคไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย ไปอาบน้ำพร้อมกันเลยจ้า